สั้นๆค่ะ <laughs> โอ้ควายน้อยนอนโอ๊ยตายแล้วตายแล้ว <laughs> ลูกควายน้อยนะคะ นี่ค่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่ลูก ออกลูกลูกนี่เห็นบ่เขาไปลอยหาแม่เขาแล้วนี่เห็นบ่เห็นบ่เขาไปหาแม่เขาแล้วเนี่ยเห็นบ่ เออเห็นบ่ ฟองละฟอดเลยนะคะ อ่า นี่ถ้าว่าถ้าว่านอนอยู่ในน้ำนี่บ่มียุงกัดบ่มีเหลือกกัดนะคะ เขาก็สินอนเล่นตุ้มตามตุ้มตาม พอนอนเล่นแล้วถ้าก่อไฟนี่มันก็สิมีควันแม่นบ่ เขาก็สิไปยืนไปนอนไปนอนอยู่นี่กองไฟนะคะนู่นไปนอนอยู่กองไฟเฉย แต่ตอนนี้ยังบ่ได้ก่อไฟค่ะ นะคะ ตอนนี้ยังบ่ได้ก่อไฟก็เลย พากันนอน นอนอยู่ในสระในสระน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ควายเผือกแม่เผือกเอามุดน้ำเอาอ่าลูกเขาเป็นตัวแม่ได้ค่ะ ยังบ่ยังบ่ทันได้พ่อขวบ เขากับสีชมพูนะคะอ่าควายเผือกแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ นะคะ เป็น อ่าแม่เผือกลูกเผือก แล้วก็มีควาย ปัญหาหน้าฝนกับย่านเขียดอีโม่ล่ะค่ะมาเหี่ยวใส่ตาควายเวลาเขากินหญ้า ตางัวตาควายนี่นะคะ แต่ก็ เออ ก็พยายามดูแลนะคะ ตรงนี้ล่ะค่ะแต่ตอนนี้พี่น้องเฮาเกษตรกรเริ่มเก็บผลผลิตละ นะคะเฮ็ดหยังก็ขาดทุนเฮ็ดหยังก็ขาดทุนจนท้อ อ่าพี่น้องเขาอะนะเกษตรกรเขาก็สิท้อๆเกี่ยวกับตัวนี้แล้วล่ะนะคะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็โอ้ยว่า อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องเอาให้กำลังใจซึ่งกันและกันโรคระบาดพี่น้องเอ้ยตอนนี้ปลดล็อก อ่าเอฟอ่าแฟนอ่าคือนักท่องเที่ยว เขามาเที่ยวเพชรบูรณ์โอ้โหรถมอเตอร์ไซค์เป็นเป็นพัน บ่แม่นเป็นร้อยนะคะ เป็นพันคัน นะคะ ตอนนี้เริ่มทยอยกลับกันละ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ โอ้ นะคะ จะ เป็นอย่างไรบ่รู้นะคะ แต่แน่ๆนอนๆกันนี่แหละค่ะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาปลอดภัยสุด ปลอดภัยจากโรคระบาดเนี่ย นะคะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเป็นสิ่งที่ดีมากๆ บรรยากาศก็ดี นะคะ กลิ่นอายของงัวควายมีความสุขอีกระอีกอีกแบบหนึ่งนะคะ อ่าผู้ใดบ่มีความสุขก็สร้างเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ซ่าแม่ใหญ่บ่ได้เด้อแม่ใหญ่นี่เห็นบ่เห็นไก่ไก่ก็กินขี้ นะคะ คุยเคียขี้ควาย เออ อันนี้ก็ควายนะคะอะคลิปนี้สั้นๆไปก่อนเด้อพี่น้องมื้ออื่นพ้อกันใหม่ นะคะ กับคลิป อ่าอย่าลืมเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะบ่มีตัดต่อบ่มีเอฟเฟกต์แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ อืมภาพ แบบเพียวๆเลยนะคะลำลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ